แฟนซ่า กีฬามัน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ แฟนซ่าฟอบล
อะไรฮะฟบล
สองศูนย์หนึ่งสี่
เขาพูดได้แล้วฟุตบอลโลกเขาไม่ได้ห้ามพี่โอ้โหไปอะไรฟบลฟบลอะไร
อ๋อ ก็เห็นเขาพูดกันใครพูดกันฟบลอะไร
ฟฟวค
คืออะไรครับ
ฟีฟ่าเวิลด์คัพอ่านะ
อ๋อ for your
อะไรฮะ
U
อะไรอะ for your for you อะไร
F U
ซี เค
โอเคคุณระบุพูดนะฮะ
ฟุตบอลโลกพูดได้นะฮะตอนนี้ก็ที่สุดแล้วเห็นไหมพี่แจ๊กกี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่
อืม ครับ
มิถุนายนใช่ไหมครับ
เปิดมาแล้วสองวันแล้ว
ซึ่งคุณผู้ชมอาจจะทราบไปแล้วว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่
เขาทราบไปแล้วล่ะนัดเปิดสนาม
ไม่ไม่คนที่มีไม่มีกล่องอ่ะ
ใช่ไหม ครับ
คนที่ไม่ได้ซื้อกล่องบอลโลกหรืออะไรก็แล้วแต่
น่าจะดูได้
น่าจะดูได้นะ
ดูได้ก็ยังไงช่องเจ็ดก็ได้
เพราะ ของเจ็ดถ่ายยี่สิบสองนัดแน่ๆ
คู่คู่ใหญ่นั่นเลยเกาหลีใต้กรีซอะไรเนี่ยฮอนดูรัสเอกวาดอร์อะไรพวกเนี้ย
คือมันเป็น
อ่า
กุศโลบายเพราะคนไทยเนี่ยรู้จักแต่อังกฤษอิตาลีเยอรมัน
ครับ อ๋อก็เลยก็เลยจะโปรโมททีมอื่น
เพราะนั้นเนี่ยแล้วช่องเจ็ดเนี่ยเป็นช่องที่
ครับ
เครือข่ายกว้าง
อ๋อฮะ
ตอนนี้เขาเขาสามารถ ทั้งอนาล็อกแล้วคู่ขนานกับดิจิทัลฮะเพราะนั้นเนี่ยคนไทยมากกว่า
ครับ อืม
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยกี่จังหวัดเนี่ยถูกว่าเนี่ย
ครับ
ได้ดู
ได้ดูทั่วเลย
เพราะนั้นจะได้ดูกรีซ ดูเกาหลีใต้อะไม่ดีเหรอญี่ปุ่นน่ะ
ฮะ เกาหลีใต้ครับ เพราะผมดูแล้วไม่มีฮอลแลนด์เยอรมันอาร์เจนตินาอังกฤษเลยอ่ะเออ
ไม่จำเป็นครับรอบแบ่งกลุ่มไม่จำเป็น
ออกไปดูรอบรอบน็อกเอาท์เอา
ดู รอบน็อกเอาท์คุณได้ดูบราซิลได้ดูสเปนทางช่องเจ็ดแน่
ครับ อืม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 
เผลอๆรอบถ้าอังกฤษเข้ารอบแปดทีมนี่ก็รู้สึกว่าเส้นทางก็จะไปถ่ายช่องเจ็ดด้วยนะ
ครับ นะโอ้โหนะครับก็
อ่านี่ใส่เสื้ออะไร
ทีมชาติญี่ปุ่นครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ผมผมแปลกใจนะตามสถานีรถไฟฟ้าพี่พี่แจ๊กกี้เห็นไหมคือญี่ปุ่นเขามาโปรโมท
ไม่เห็น
โปรโมทให้คนไทยช่วยเชียร์ทีมทีมชาติเขา
เขาเจ๋งไง
เออคือแบบเขาทำมันเป็นโครงการเลยอ่ะ
เขาจริง จริงๆเขาไม่ต้องโปรโมทนะ
เออ
เพราะคนไทยก็เชียร์อยู่แล้ว
แล้วไงรู้ป่ะพี่คือไปตามห้างอ่ะ ไปตามช็อปที่เขาขายเสื้อของแท้นะของของทีมฟุตบอลอ่ะทีมชาติญี่ปุ่นขายตลาดครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่า
ขายดีฮะ คนไทยซื้อ
ไปหนำซุป ไปหนำซุป
ก็ดีฮะ
ตัวอะไร
<laughs> ไม่อันนี้ทีมงานเอามาให้ใส่
ล่ะ
ทีมงานเคยซื้อของจริงมาให้ใส่ที่ไหนอะโหยเนี่ยแต่เหมือนนะพี่แจ๊กกี้
ของ ของคุณญี่ปุ่นผมอังกฤษ
อ่า
พอลสมิธ
โอ้โหนี่นะพี่แจ๊กกี้
อีกแล้วโชว์โชว์ฟอร์มแก
เวลาเวลาอะไรก็ต้องแบรนด์เนมต้องอะไรอย่างนี้ตลอดเลยนะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เรียกว่าอะไรสึนามิไงเราก็ช่วยเขาตอนเรามีสึนามิญี่ปุ่นเขาก็ช่วยเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีความผูกพันกันนะ
<laughs> แล้วเราก็แล้วเราก็ช่วยซื้อ เอ วี มาดู
ถูกต้องครับไม่ใช่อย่างนั้นแต่เวลาเราตีวอลเล่เขาเขาแกล้งเขาแกล้งเราให้เราตกรอบซะงั้นอ่ะ
ไอ้นี่มันเป็นมันเป็นกลยุทธ์คือว่าไม่ได้ไง
เออเอาเป็นกลยุทธ์นะ ว่าเขาไม่ได้นะโอเค
ว่าไอ้ตรงนี้มันไปว่าเขาไม่ได้จะบอกเขาไม่มีน้ำใจไม่ได้
<laughs> อ่า
เออ
นะก็แต่ยังไงก็ตามคนไทยก็เชียร์ทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้แล้วก็ผมขอบอกเลยนะผมศึกษาทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ครับพี่แจ๊กกี้
อืม ครับ
ครองบอลเหมือนสเปนครับ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ธรรมดานะครับทีมชาติญี่ปุ่นปัญหาอย่างเดียวคือยิงเวลาไปเจอทีมแบบระดับเขาเรียกว่าระดับสูงกว่าระดับใกล้ๆกันเนี่ย
อืม ตอนนี้ใช่ครับเพราะว่า
ยิงกันไม่ค่อยได้
แนวรุกเนี่ยมีตัวปั้นเกมอยู่สองคน
อ่า อืม
คือชินจิคางวะกับฮอนดะ
เคนสเกะฮอนดะ
ทีนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างชินจิโอกาซากิเนี่ยไม่ไม่
ครับ
world class
อืม
ไปไปขู่ใครก็ไม่กลัว
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
Mené par Okazaki.
อืม
อ่าสมมติถ้าเป็นถ้าเป็นเวลเบกเนี่ยกองหลังกลัวขาสั่นเลย
<laughs> ขาสั่นเลยเหรอ
<laughs> ขาสั่นเลยครับ
ขนาดนั้นเลยนะครับ
ไอ้พูดถึงคือคือถ้าถ้าเราเราเป็นกองหลังเราเจอกองหน้าระดับ top นี่เรากลัวนะ
อ่าถ้าเจอแบบ
ต้องนิดอ่ะ
เนย์มาร์อะไรอย่างงี้นะ
เออเจอเมสซี่อะไรพวกเนี้ยโรนัลโดเนี่ยทุกกองหลังก็กลัว
อ่าเมสซี่โรนลโด ครับ
นะฮะแต่ชินจิโอกาซากินี่คนไม่กลัว
ใครอะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็เล่นอยู่ในยุโรปอยู่แล้วนะพี่แจ๊กกี้นะนี่เรา
ใช่มีประสบการณ์แต่เรื่องใช้ความเป็น ทีม
Et c'est
ครับ
แล้ว แล้วผมก็ได้มีโอกาสบรรยาย
Yasuhito Endo.
ทีมชาติญี่ปุ่นใช่ไหม
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกญี่ปุ่นนะส่วนใหญ่จะญี่ปุ่นออสเตรเลียอะไรพวกนี้เกาหลีใต้อะ
ครับ อืมอืม
En sélection
ก็ก็โอเคเขาเล่นทีมเป็นทีม เวิร์ก
pour son
อ่านะเล่นทีมเวิร์กก็เคาะบอลกันต่อบอลกันสวยงามเลยคือคือเหลือเชื่อว่าเป็นทีมจากเอเชียเหรอเนี่ย
ชุดเดิม นะ ใช่ คือเขาเขาเริ่มจากใช้แบบบราซิลนะ
นะเล่นแน่นอ่ะ ครับ
ตอนยุคแรกๆเจลีก
ฮะ
แต่ต่อมาก็ใช้โค้ชยุโรปบ้างอะไรบ้างเขาก็ผสมผสานกันแล้วตอนนี้เป็นทีมที่บอลเล่นบอลกับพื้นได้ดี
ครับ อืม ใช่
ผมว่าดีกว่าเกาหลีอีกนะญี่ปุ่น
อ่าถูกต้อง
ดีกว่าเยอะเลย
ผมอ่านวิจารณ์ในนิตยสารโฟร์โฟทูที่พี่แจ็คกี้เป็นเอ่อบก
ผมไม่เคยอ่านเลย
ไม่เคยอ่านเลยฮะ
ส่งเดียว
เขาวิจารณ์ญี่ปุ่นว่าไงมา
ว่าไงครับ
เรื่องต่อบอลเป็นรองแค่สเปนนี่อันนี้ฝรั่งฝรั่งวิเคราะห์นะ
อ่า นี่จากสถิติ
เออเขาบอกเรื่องเรื่องต่อบอลเป็นรองแค่สเปนแล้ว
ใช่ครับโอ้โห
pressing ด้วย
ผมบอกเลยตัวภาคญี่ปุ่นแล้วเพลิน
อ่า ครับ
ผมไปบอกทีมงานให้ไทยเยอะเนี่ยเนี่ยคังวะเนี่ยฮอนดะเนี่ย
อืม จริงๆเอาวะพอเล่นทีมชาติญี่ปุ่นนี่อยู่ทางซ้ายนะเป็น
ครับใช่
มิดฟิลด์ทางด้านซ้าย
แล้วก็ฮอนดะตัวฟรีไป
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกมในค่ำคืนไม่ใช่ค่ำคืนนี่พี่แจ็คกี้เช้ามืดวันนี้
ตามโปรแกรมนี่วันวันนี้คือวันเสาร์ใช่ไหมฮะ
ครับ มีมีห้าทุ่มนะ
ห้าทุ่มก็คือโคลอมเบีย
โคลอมเบียกับ
กรีซ
อ๋อนอนเถอะครับท่านผู้ชมฮะตื่นมาตีห้าเลย
ห้าทุ่มผมให้กรีซชนะลูกหนึ่ง
นะครับทำไมอ่ะ
เพราะว่าเพราะโคลอมเบียไม่มีหลุยส์ฟันเกา